ตอนนี้เสียบเข้าไปแล้วช่องจุดบุหรี่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ไฟดับไปแล้วนะครับ ก็คือ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ตอนนี้จะปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ ดับนะครับ ก็คือทำงานได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ Ford Ranger T6 นะครับ T6 รุ่นปี 2012 นะครับ ถึงประมาณปี 2015 ตัว ไฟแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ มันจะติดตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าจะดับเครื่อง ไฟมันจะติดแบบนี้ตลอดนะครับ เดี๋ยวจะมา ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน config ให้มันปิดเปิดตามสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วิธีการแก้ไขนะครับ มีอยู่ 2 วิธีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ตัวช่องจ่ายไฟนะครับ เราอยากจะใช้กระแสเยอะหรือว่ากระแสน้อยนะครับ วิธีแรกถ้าใช้กระแสไม่เยอะกระแสน้อยแค่ใช้กับกล้อง ติดหน้ารถเฉยๆนะครับ หรือว่านาฬิกานะครับ กินกระแสไม่เยอะก็ ใช้วิธีการจ้ำจากจุดอื่นมาใช้ได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าใช้โหลดเยอะนะครับ อย่างเช่นใช้ชาร์จมือถือใช้โหลดที่มีกำลังสูงนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ต้องใช้รีเลย์ในการตัดต่อนะครับ ใช้รีเลย์ตัดต่อแล้วพ่วงจากจุดเดิมนะครับ ตัดต่อจากจุดเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำทั้ง2วิธีเลยนะครับ แต่จะทำวิธีแรกให้ดูก่อนนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือการดึงกระแส ไปใช้ด้วยโหลดที่ไม่สูงมากนักนะครับ คือใช้กระแสน้อยนะครับ วิธีนี้ก็คือผมจะใช้ตัว fuse tap 2อันนะครับ แล้วก็มีตัวจัมป์ ต่อ fuse tap 2อันเข้าด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นฟิวส์ขนาด 3 แอมป์นะครับ เราก็ ผมอนุมานเอาว่าผมจะใช้ กระแสไม่ถึง 3 แอมป์นะครับ ผมก็ใช้ฟิวส์ 3 แอมป์นะครับ ต่อเข้าที่ช่องบนนะครับ ช่องสล็อตด้านบนนะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วจุดที่เราจะเอาไปต่อนะครับ มันจะมีฟิวส์อยู่ 20 แอมป์นะครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงจุดเดิมนะครับ จุดเดิมก็คือ เป็นช่องด้านล่างนะครับ แล้วเอาไปเสียบนะครับ มันก็จะทำงาน ตามปกติด้วยฟิวส์ 20 แอมป์นะครับ ส่วนจุดใหม่ที่เราจะดึงไปใช้ก็คือเป็นฟิวส์ 3 แอมป์ตรงนี้นะครับ ดึงไปใช้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราต่อกันแล้วนะครับ ด้านนี้เราก็จะไปเสียบ กับจุด ที่เรา จะดึงกระแสไปใช้นะครับ เราจะใส่ฟิวส์เฉพาะตรงด้านบนนะครับ ด้านล่างเราจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ดึงกระแสจากจุดเดิมนะครับ เราจะใช้เฉพาะกระแสจากที่มาใหม่ก็คือด้านบนตรงนี้นะครับ เราตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะครับ จะใส่ฟิวส์เท่าไหร่ก็ได้ ซึ่งต้องสูงกว่า 3 แอมป์ตรงนี้นะครับ กระแสมันจะ limit จำกัดที่ 3 แอมป์นะครับ เพราะว่า 3 แอมป์มันเล็กกว่า เราจะใส่ 5 แอมป์หรือว่า 10 แอมป์ก็ได้นะครับ ตรงนี้ 3 แอมป์มันก็จะตัดก่อนนะครับ สีเหลืองตรงนี้เป็น 5 แอมป์นะครับ เราก็ เสียบไว้ตรงนี้ หรือจะใช้ฟิวส์ตัวเดิม ที่อยู่ในกล่องฟิวส์ในรถก็ได้นะครับ จะได้มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการต่อที่รถจริงๆกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับคือกล่องฟิวส์นะครับ ก็ดึงออกมาเลยนะครับ จะมีคลิปล็อกตรงนี้นะครับสี่อันนะครับ จากตำแหน่งไดอะแกรมนะครับ ที่ผมเช็คมานะครับ ซึ่งผมจะแปะไว้ใน คลิปให้นะครับ ก็คือ จุดฟิวส์ตรงนี้นะครับ สีเขียวอ่อนตรงนี้นะครับ 20 แอมป์นะครับ ก็คือเป็นจุดที่ปิดเปิดตามสวิตช์กุญแจนะครับ ผมจะจ้ำจากจุดนี้นะครับ ซึ่งกระแสมันสูงนะครับ 20 แอมป์จ้ำไปใช้ไม่เกิน 3 แอมป์นะครับ จ้ำมาที่จุดนี้นะครับ เป็นช่องจุดบุหรี่ คอนโซลหน้าทางด้านซ้ายมือนะครับ หรือว่าเป็น auxiliary นะครับ เป็นช่องสำรอง นะครับ ก็จะจ้ำจากจุดนี้มาใช้กับจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัด ขาก่อนนะครับ ขาฟิวส์นะครับ ว่าด้านไหนนะครับ เป็นขาไฟเข้านะครับ เราจะต้องจ้ำจากจุดขาไฟเข้าให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ทำการดึงฟิวส์ออกก่อนนะครับ สายสีดำนะครับ ก็เสียบตรงขั้วแบตไว้นะครับ แล้วก็สายสีแดงนะครับ ก็จิ้มตรงรูฟิวส์เลยนะครับ นี่รูด้านบนนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ รูด้านล่างขึ้น แสดงว่ารูด้านล่างนะครับ รูด้านล่างเป็น ขาเข้านะครับ ผ่านฟิวส์มาเป็นขาออกนะครับ เป็นขาด้านบนครับ ก็คือเราจะต้องจ้ำจาก จุดนี้นะครับจ้ำจากจุดนี้นะครับ มาเข้าขาด้านบนนะครับ ขาด้านล่างมันเป็นขาเข้าก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็จ้ำจากจุดนี้มาเข้าที่ขาด้านบนนะครับ เดี๋ยวมาเช็คอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับที่เราจะดึงไฟไปใช้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเช็คขาเข้าขาออกก็ได้นะครับ เพราะว่าฟิวส์จะต้องใส่ตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือถ้าเราไปจ้ำตรงหลังฟิวส์นะครับ ไปจ้ำตรงขาออกของฟิวส์ 20 แอมป์กระแสรวมจาก จุดใหม่นะครับ รวมกับจุดเก่าจะต้องไม่เกิน 20 แอมป์นะครับ แต่ถ้าเราจ้ำตรงขาเข้าก่อน 20 แอมป์นะครับ กระแสรวมจะไม่เกี่ยวข้องกับ 20 แอมป์ที่อยู่เดิมนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือตรงจุดนี้นะครับ ต้องทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ถึงจะเช็คได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะไม่เช็คแล้วนะครับ ก็คือจะจ้ำไปเลยนะครับ ก็มาดูวิธีการจ้ำต่อกันเลยนะครับ fuse tap ตัวนี้นะครับ สีม่วงนะครับ ฟิวส์สีม่วงเป็น 3 แอมป์นะครับ ผมก็จะเอา 20 แอมป์ที่ดึงมาจาก จุดแรกจุดตรงนี้นะครับ เอามาใส่นะครับ ใส่ข้างล่างช่องสล็อตด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งผมใส่ 5 แอมป์ไว้นะครับ ตรงนี้ ไฟมันก็จะมาจาก fuse tap ตรงนี้ใช่ไหมครับ เข้ามาตรงนี้แล้วก็ มันจะมาลงขาด้านซ้ายนะครับ ซึ่งขาด้านซ้ายเราจะเอาไฟไปใช้ เมื่อกี้เราเช็คแล้วเราต้องเสียบ ด้านบนแบบนี้นะครับ ตรงจุด นี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเช็คแล้วว่าด้านบนเป็นไฟขาออกนะครับ ก็คือต้องจำแบบนี้นะครับ แนวนี้ ด้านล่างไม่ใส่นะครับ ไฟมันก็จะ จากขาเข้ามันก็จะไม่มานะครับ มันก็จะไม่มาถึงขานี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เสียบแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูว่า ช่องจุดบุหรี่ทางด้านซ้ายทำงานตามที่เราอยากจะให้มันทำหรือเปล่านะครับ ก็คือเปิดปิดตามสวิตช์กุญแจนะครับ ตอนนี้เสียบเข้าไปแล้วช่องจุดบุหรี่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ไฟดับไปแล้วนะครับ ก็คือ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ตอนนี้จะปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ ดับนะครับ ก็คือทำงานได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีมานำเสนอเพียงเท่านี้ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับ คนใช้รถ Ford นะครับ ที่ต้องการจะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ